สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Whale Review ผมปาล์มนะครับ กลับมาเช่นเคยนะครับ หลายๆท่านอาจจะรู้แล้วนะครับว่า Mu-X หนึ่งจุดเก้า ดี ไอ Gate Active นะครับ ก็คือจะมีสีเพิ่มเติมมา คือจะเป็นสีขาวมุกนะครับ ก็คือจอดอยู่ตรงนี้ นะครับ สีขาวมุกตัวนี้เป็นปีโมเดล สองพันยี่สิบสอง นะครับ ราคารถของ Mu-X หนึ่งจุดเก้า Active นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นสีขาวมุกเนี่ย ก็จะเพิ่มไปที่ หนึ่งหมื่น อีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะครับ แต่เช่นเคยครับสำหรับ Mu-X Active เดี๋ยวผมอ่ะจะมาทำโปร ก็คือแต่งเหมือนเดิม แล้วก็อาจจะมีสไตล์การตกแต่งที่แตกต่างออกไปนะครับ อาจจะทำให้ดูดุๆขึ้น เพราะว่าสีขาวมุกก็คือ จะค่อนข้างแต่งได้หลายแบบนะครับ แล้วเดี๋ยวผมพาไปชมก่อนแล้วกันนะครับ รอบคันว่าสีขาวมุกเนี่ย แล้วก็อะไรที่มันเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมก่อนเลยครับ ที่มันแบบว่าตัดชิปอะไรอย่างเงี้ย สำหรับ Mu-X Active นะครับ ก็ หลายๆท่านน่าจะทราบอยู่แล้วนะครับว่าตัวกระจังเขาเนี่ยก็จะคงสีดำเหมือนเดิม นะครับ เป็นสีดำแต่พิเศษก็คือมีสีบรอนซ์เงินเหมือนเดิมนะครับ กับเพิ่มมาคือจะเป็นสีขาวมุกก็คือสีนี้นะครับ จะเป็นสีขาวมุกรุ่นเดียวกับ Ultimate นะครับ ก็คือสีเดียวกันเลย นะครับ วันนี้นะครับก็คือคลิปนี้แล้วกัน ผมพามาให้ดู Mu-X สีขาวมุกเนี่ย เป็นเกรด Active เนี่ยรอบคันก่อนละกันนะครับ ก็คือจะเป็นน้ำจิ้มแต่หลังจากนี้นะครับ ก็คือจะเป็นแต่งเต็มแน่นอน เดี๋ยวแต่งแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึง พร้อมบอกโปรสำหรับรุ่นนั้นๆ กับสไตล์การแต่งนั้นๆนะครับ ว่ามีตรงไหนเพิ่มเติมมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถ้ายังไงฝากติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อเบอร์โทรตามตรงนี้ผมได้เลยนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนก็แจ้งรายละเอียดผมมาได้เลยนะครับ โทรมาผมได้เลย พร้อมให้คำปรึกษานะครับ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Never let me go. You said never let me go. You said never.
You said never let me go. You said never let me go. You said never let me go.